สวัสดีครับผม พ้อกันคือเก่าพี่น้อง มีกล้วยพร้อมเด้ มีกล้วยพร้อม อันนี้ 15 บาท
อ๋อ แล้ว 15 เนี่ยเอาไว้ให้เจ้าวี่เด้
เออ เอาตัวเลยก็ได้เนาะ เอาอันขนม
เอาตัวมันบ่สุกหลายเด้
ตัวไหน
ปลาไปให้เด้
เดี๋ยว
เออ ตัวนั้นแหละ มาสองก้อนนั้นนะ
ขนม อันเหลือพระสององค์เนาะ
แล้วมีก้อนนึงแล้ว
โอ้ เอา
จะเจอมันสุกหลายปานนี้
มันก็สุก บ่มันพร้อมกันเลย
เราลืมเพิ่นเลยเนาะ เอาออกไว้ได้ไหม
เออ
เอาตัวพี่ได้ทางข้างป้า
เอาตัวเยอะๆ นี่เนาะ ลูกค้าก็มาพอดีพี่น้อง เอาหวีนี้เราเอาละหวีนี่ กล้วยเล็บมือนางพี่น้องเอ้ย คักขนาดนี่ 15 บาท อันนี้ก็สามหวี 20 อันนี้ 10 บาท ตัวน่ะ ตัวหั้น 15 มาเบิ่งทางนี้ก่อนบัดนี้ ดังไฟแล้วนี่ ดังไฟปิ้งปลาเนาะ มะฮุ่งก็ขายไปแล้วเนาะ เพราะ
ขายหมดแล้วสองหน่วยแล้ว
สองหน่วย โลจักบาท
คนเอาไป
โลละ 10 บ่
ขนาด 20 บาท มันเยอะกว่า
พี่น้องเอ้ย 20 30 มะฮุ่งก็ได้ขนาด หมดสภาพทางเพลง ยอดกูดเลยเนาะ แซ่บขนาด หวานขนาดเด้ มะฮุ่งกรอบ ตำก็คัก กรอบขนาด มันอยู่ไกลคนเนาะ เอามาเบิ่งปลาทางนี้ก่อนบัดนี้พี่น้อง เบิ่งก่อน ปลาบ่ได้มองมาก็บ่ค่อยได้ปานใดเนาะ เพราะเราว่าน่ะปิ้ง ปิ้งเพื่อคนเลยพอดี โอ้ ได้อยู่นี่ ทำบ่หลาย มีปลากดปลาเตอแจมเข้ามาได้เนี่ย มีปลาแค่น้อยพร้อมนี่ แค่เบิ่งก่อน ปลาเยอะเด้ แต่ว่าน้ำมันขึ้นหน่อยนึงเด้นี่ เออ ไปล้างมาเรียบร้อยพี่น้อง มันขี้ดินทราย เอา สำรวจมันรู้ในการอยู่ โอ้โห ปลาเยอะเนาะ ก็เราเลือกไปปิ้ง เอาตัวเลยพอ เอาปลาข้างๆ นี่บ่เอาก็ได้ เนี่ย กดนะ ปลายางเขาบ่เอาเนาะ
ปลาสองน้ำดิ
เอา นี่ฮะ ไปแค่นี้ดิ ไม่ค่อยกินเท่า ไม่ได้กิน ไว้แจ่วเนาะ <laughs> ไว้แจ่วไว้แกงก็ได้เด้เนาะ ปลาได้จัก 20 ตัวนี่แล้ว 20 กว่าตัว นี่ปลาจ้อนเนี่ย ไว้ค่อยแกงซะ <laughs> บ่ได้ ปลาบ่ได้ฮอดโล เอามากินแล้วก็แล้วแหละนี่ มาแบ่งกันกิน ตอนพ่อกินแล้วก็เบิดละ ลางมื้อได้ 10 ตัวก็มี
มีแต่ปลาฟักเหงาเว้ย
เอาแล้ววะ ปิ้งโลด ปลากระจายนี่เดี๋ยวจะเอาเด้อ คักเลยหั่น อันนี้ไว้ค่อยแกงเที่ยงก็ได้ เอา กด มาก็มาดม <laughs> ฮะ เอาอยู่นี่ เอาปลาขาวเหรอ เอาอันนี้นะ ปลากดเนี่ย ปลายางค่อยไว้กิน ไว้กินเที่ยง บ่ได้เหรอ
แคบซะก่อน
มันไม่ปิ้งน้อย คือบ่ปิ้งใส่ตัวเหล็กแห้งหั่นเลย เหล็กแผ่นหั่น
นั่นน่ะมันบ่มือ
เอาเหล็กแผ่นมาใกล้ซะก่อนจั่งเอาเนาะ ก็เอาเสื้อก็ได้ มันจะง่าย เหล็กแผ่นเยอะ อันนี้เราไว้อันแกง ไว้อันนั้นเที่ยงพี่น้องเอ้ย นี่ ขนาดปลาหยอดน้อยยังก็ปิ้งบ่ได้เดี๋ยวรอดเนาะ ส่ำนี้แหละนี่ นะ ย่างไว้แล้วก็ไว้กินแลงกันหมดแหละ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง มันไปคั่วปลานี่ก็ไว้แผ่ย่างแล้วก็แล้วล่ะ เดี๋ยวนี้พ่อก็ปิ้งกินเช้าก็ปูละสองสามตัวแล้วก็หมดแล้วครับ เอาส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ